สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่านผมเซียวนะครับวันนี้ก็ มีหนังสือดีครับที่ผมเพิ่งไปสอยมาฮะไปซื้อมาจากร้านหนังสือแล้วก็เปิดอ่าน คร่าวๆนะครับพบว่าดีมากเลยนะเล่มนี้นะ จงคบค้ากับความร่ำรวยนะฮะตอนแรกผมก็คิดว่าเขาจะพูดถึงเรื่องจิตวิทยาการเงินนะ จิตวิทยาของเงินครับเพราะว่าเขาโปรยข้างหลังไว้ว่า กฎ การอาศัยเขาผู้เขียนนี่คือคุณ อะไรนะ จิมคิมครับคุณจิมคิมนะฮะ เขาเป็นผู้ค้นพบกฎการอาศัยอยู่ร่วมกับเงิน โดยมองว่าเงินก็เปรียบเสมือนบุคคลที่มีความรู้สึกนึกคิดเป็นของตัวเอง ถ้าใช้เงินอย่างฉลาดและใส่ใจเงินก็จะชักชวน เงินอื่นๆให้เข้ากระเป๋าเรา ในทางกลับกันถ้าใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายไม่รู้จักวางแผน เงินก็จะหนีหาย และสร้างความวอดวายกับเจ้าของนะฮะนี่เป็นสิ่งที่ ผมอ่านแล้วมันกระแทกใจมากเลยโอ้ยมีคนคิดหรือมอง เกี่ยวกับเงินเหมือนเราด้วยเหรอเนี่ยคือผมมองว่าเงินมันมีชีวิตเงินถ้ามันอยู่ในสถานที่ที่มันเหมาะสมมันจะงอกเงยได้นะ แต่ถ้าเงินมันอยู่ในสถานที่มันแห้งแล้งอ่ะมันก็เหมือนต้นไม้ผมว่านะเหมือนเมล็ดพันธุ์ต้นไม้อ่ะ ถ้าเราเอาไปหยอด ในสถานที่ ที่เหมาะสมกับการเติบโตก็จะเติบโตครับ แต่ถ้าเราเอาไปวางในสถานที่ที่แห้งแล้ง ไม่มีปุ๋ยให้มัน มันก็จะ ตายไปนะฮะ พอมาเจอคนที่คิดแบบเหมือนเรานี่ผมเลยโอ้ยเฮ้ย น่าสนใจครับเลยไปหยิบแล้วก็จ่ายตังค์นะครับจริงๆเนื้อหาข้างในไม่ได้อ่านเลยนะ พอซื้อมาแล้วก็เอามาพลิกอ่านก็พบว่าจริงๆเนื้อหานี่ผู้เขียนเขาเขียนเป็นบทความสั้นๆนะครับบทความสั้นๆอ่านง่ายครับ การใช้คำของผู้แปลดีนะผมไม่แน่ใจว่า มันมีต้นตอมาจากผู้เขียนหรือว่าผู้แปลเขาสลวยครับคุณวิทยาจันพันธ์นะผมว่า คือต้องให้เครดิตเขาแหละผมว่านะคุณวิทยาน่าจะมีส่วนในการแปลและใช้คำได้อย่าง สละสลวยแล้วก็ อ่านแล้วเข้าใจง่ายเห็นภาพนะฮะ เล่มนี้ บอกเลยว่า เป็นการเขียนที่พูดถึงการลงทุนครับ การลงทุนนะการเล่นหุ้นครับ มันเป็นคือถึงแม้ชื่ออาจจะดูไม่เหมือนการเล่นหุ้นแต่ว่าเนื้อหานี่ ผู้เขียนเขาเป็นนักลงทุนครับซึ่งเขาก็มีการ เล่นหุ้นอยู่ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดูสารบัญนะว่าเป็นยังไงนะฮะ ผมไปเจอที่ C1 นะครับเขาจะมีเว็บไซต์ C1 นะ มีตัวอย่างให้ดูครับจะมีหน้าสารบัญนะ ก็มีอยู่สารบัญเยอะนะครับนี่ตัวอย่างเดี๋ยวให้ดูกันนะเป็นยังไงนะฮะ สารบัญก็บอกว่า เงินคือบุคคลครับเนี่ยอันนี้ชัดเจนครับ ผมลงทุนกับผู้บริหารที่เก่งกับตัวเอง ความลับของดอกเบี้ยทบต้น พลังของรายได้ที่เข้ามาสม่ำเสมอเงินแรงดูดครับเนี่ย จังหวะที่เสี่ยงมากกลับ เสี่ยงน้อยสุดนี่ก็เป็นเรื่องของการลงทุนนะครับว่า เขาอ้างคำของวอร์เรน บัฟเฟตต์นะฮะ การปฏิบัติต่อเงินของผู้อื่น กับการปฏิบัติต่อเงินตัวเองครับ ได้รับมรดก 10,000 ล้านวอนแต่ต้องทำตามคำสั่งเสียห้ามหมดเด็ดขาดใช้หมดเด็ดขาด ถ้าอยากรวยไวจะไม่มีวันได้รวยไว โชคของเราเปลี่ยนไปตามคำที่ใช้เรียกผู้อื่น โชคที่เกิดขึ้นเสมอคือความสามารถพวกนี้ครับมากมายครับลองดูได้นะ เดี๋ยวไม่ลิงก์ไว้ใต้คลิปประกันเผื่อท่านอยากจะไปดูสารบัญก่อนนะจะได้ตัดสินใจแต่ว่า ผมบอกเลยว่า ถ้าคุณสนใจเรื่องการลงทุนเนี่ยในแบบที่ basic นะ basic แล้วก็มี พูดถึงการลงทุนหุ้นในแบบที่ คนสำเร็จเขาทำครับผมว่าเล่มนี้ mindset นี่ดีมากเลยนะ mindset ดีมาก เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องหนึ่งนะเนี่ย บทหนึ่งเขาเรียกว่า หน้า84นะ ความจน โหดร้ายกว่าที่คิดครับเนี่ยโอ้โห สุดยอดจริงครับ ความคือผู้คนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเงินมันไม่สามารถซื้อความสุขได้ใช่ไหมแต่ว่าผู้เขียนบอกเลยว่า ความจนนี่แหละ มันเป็นเหมือนกับ รากเหง้า ของการทำลายล้างเลยครับนะฮะ อะไรอีก มีคนสามประเภทยามเกิดวิกฤตทางเงินก็คือว่าตลาดหุ้นเนี่ยนะ ถ้าตลาดหุ้นมันเป็นขาลงนะ ภาวะตลาดหุ้นตกต่ำภายในรอบ10 ปีเนี่ยมันจะมีคน3กลุ่มนะครับที่ ได้รับผลกระทบคือ กลุ่มแรกก็คือว่า กลุ่มแรกโดนครับกลุ่มแรกโดนเลย ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงครับ กลุ่มที่2คือ ไม่ได้รับผลกระทบครับกลุ่มที่3เป็นคนที่กลุ่มพิเศษคือ ได้ กำไรจากมันครับนี่ครับเป็นสิ่งที่ผมว่าเจ๋งว่ะ เจ๋งมากๆเลยนะ เดี๋ยวให้ดูอีกหลายผมเปิดเจอเนี่ย ลักษณะพิเศษสมการของคนที่ได้กำไรจากหุ้นนะครับก็คือว่า คนเขาบอกว่าคนที่ขาดทุนหุ้นมีลักษณะนี้คือ1คือ ทำตามคนอื่นเสมอครับ2ใช้ชีวิตโดยไร้แผนการและก็3คือ มีพลังของเงินที่อ่อนแอนะฮะ เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมว่า มันมีตรงกันเนาะไม่ว่าจะเป็นมุมมองของ คนที่เขาสำเร็จ ในชาติไหนก็ตามครับมักจะมีมุมมองแบบนี้นะฮะคือ คนที่ล้มเหลวอ่ะ มักจะไม่มีความคิดของตัวเองครับ แล้วก็ไร้แผนการแล้วก็ พลังของเงินน่ะ สายป่านไม่เพียงพอพูดง่ายๆนะครับ ส่วนคนที่สำเร็จนั้นเขาบอกว่า ต้องคิดว่าตัวเองเป็นผู้บริหารครับ คือลงทุนในแบบซื้อธุรกิจอย่างที่บัฟเฟตต์เขาว่านะครับแล้วก็2คือ เงินที่ใช้มาลงทุนต้องเป็นเงินที่มีคุณภาพดีครับนะฮะ คือสามารถที่จะ ในมุมมองเขาเนี่ยเขามองว่าการซื้อหุ้นแบบเอาปันผลเนี่ย จะดีกว่าการเทรดนะครับเพราะว่าเขาเคยเขาเล่าผมเจอหน้าหนึ่งนะเขาพูดถึงว่าเขาเคยครับ เขาเคย ลงทุนครับเขาเคยเริ่มต้นจากการเทรดนะครับเอาเงินมาแล้วไปเทรดปรากฏว่า ขาดทุนครับ ขาดทุนหนักเลย จึงมีการตรวจสอบตัวเองนะว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ย การเทรดนั้นมันเป็นสิ่งที่ ไม่เหมาะกับเขานะฮะจึงเปลี่ยนสไตล์ครับ คือเทรดแล้วขาดทุนหนักครับ จึงเปลี่ยนสไตล์มาเป็นการลงทุนแทนแล้วก็พบว่า พอร์ตเติบโตได้อย่างสวยงามเลยนะครับเนี่ยเขาจึงมองว่าการลงทุนโดยการซื้อเพื่อที่จะให้เกิดเงินปันผลนั้นเป็นสิ่งที่ปลอดภัยมากกว่าการเทรดนะครับนี่เป็นมุมมองนะฮะ วิธีเป็นเศรษฐี3ประการนะครับ3ประการคือ1คือรับมรดกครับ2ถูกลอตเตอรี่และ3ประสบความสำเร็จในธุรกิจนะฮะ เราก็คงไม่สามารถที่จะรับมรดกได้เนาะ2ลอตเตอรี่ก็คงไม่มีโอกาสแต่ว่าถ้าจะทำธุรกิจให้มันดีให้สำเร็จเนี่ยผมว่า พอมีโอกาสอยู่นะฮะพอมีโอกาสอยู่ซึ่ง เขาก็แนะนำให้เราเลยครับ ถ้าไม่ก่อตั้งธุรกิจ ด้วยตนเองก็ต้องเลยครับลงทุนครับ ลงทุนคือการฝากตัวเองไว้กับความสำเร็จของผู้อื่น เลือกอยู่ข้างที่ชนะขึ้นมาที่อยู่หัวแถวสุดนะฮะนี่ฮะก็เป็นการลงทุนในหุ้นที่มันมีศักยภาพในการเติบโตนะฮะ ดีอ่ะ อ่านแล้วดีมากเลยทำให้ บางประเด็นเนี่ยผมว่า มันเป็นสิ่งที่ เนี่ยผมชอบเนี่ย การประกันภัย ไม่ใช่การออมเงินนะครับ คือเขาบอกเขามองในมุมของการธุรกิจประกันเป็นสิ่งที่ มีแต่ได้กับได้นะคือค่อนข้างที่จะ อะไรเดีย ไม่ยอมเสีย คนที่ซื้อประกันมีแต่จ่ายกับจ่ายแต่คนที่ทำธุรกิจประกันเนี่ยมีแต่ได้ก็ได้เพราะว่าเขาจะมีกระบวนการในการแบบ เนี่ย ปัญหาที่ว่านะหน้า116ปัญหาอยู่ที่ว่าบริษัทประกันภัยจ่ายค่าธรรมเนียมการขายให้กับพนักงานขายมากถึง 4-10 เท่า จากค่าเบี้ยที่ผู้ซื้อจ่ายในแต่ละเดือนครับ ทั้งนี้รวมไปถึงโครงสร้างของเงินเบี้ยเลี้ยงเงินล่วงเวลาหมายความว่าประกันภัยที่จ่ายไปตลอดระยะเวลา1ปีจะตกเป็นค่าธรรมเนียมของนายหน้าทั้งหมดนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ย การที่เรา ต้องจ่ายประกันในแบบที่ ส่งผลให้ เงินเราเนี่ย ชักหน้าไม่ถึงหลังนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยครับเสียเปรียบอย่างยิ่งเลยนะนี่เป็นมุมมองเขานะครับผมว่าดีเหมือนกันนะเรื่องนี้ การทำประกันเนี่ยมันก็เป็นการ ป้องกันความเสี่ยงแต่เพียงแต่ว่าอย่าให้มันเป็นสิ่งที่ ต้องเป็นค่าใช้จ่ายหลักของคุณนะฮะ ต่อมา เดี๋ยวเปิด เวทมนต์7ประการในการหาเงินครับ 1. จงทิ้งนิสัยทุกอย่างที่ทำให้คุณเป็นคนไม่น่าคบ 2. อย่าลังเลใจที่จะขอความช่วยเหลือ 3. จงพร้อมที่จะเสียสละ เล็กน้อยเพื่อเป้าหมายเล็กๆ 4. จงบันทึกและเรียบเรียงข้อมูล 5. จงมีเป้าหมายระยะยาว 6. อย่าคิดว่าจะต้องได้รับความรักความเมตตาจากทุกคนโอ้โห 7. อย่าคิดว่าตัวเองมีเวลามากครับจงเริ่มลงทุน ให้ไวที่สุดนะฮะ ผู้เขียนนี่เขาบอกว่าเขาโปรยมาว่า ผู้เคยล้มเหลวทางการเงินมาแล้ว7ครั้งนะฮะมาดูประวัตินิดนึงเขาว่าเป็นยังไงนะ คุณจิมคิมเนี่ยนะเติบโตจากครอบครัวที่ยากจนครับ และต้องดิ้นรนเพื่อหาเลี้ยงตัวเองไปวันๆก่อนจะไต่เต้ากลายเป็นนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จมหาศาล โดยในระหว่างทางนั้นเขาได้เรียนรู้ คุณสมบัติของเงินครับ รู้อย่างละเอียดเลยนะแล้วก็เข้าใจถ่องแท้ว่าการหาเงินนั้น มีความหมายอย่างไร เงินขับเคลื่อนไปอย่างไรทำไมเงินจึงหายไปและเงินไหลไปที่ไหน เงินทำหน้าที่อะไรแล้วก็ เงินทิ้งร่องรอยใดไปบ้างนะฮะ มีมากขนาดไหนที่เขาบอก ถ้าผมจะสรุปนะ ใน keyword ที่เขาว่า เงินมีความหมายอย่างไรก็คือเงินคือบุคคลนะฮะ เงินขับเคลื่อนอย่างไรผมตีความว่า มันเป็นเรื่องราวของ ดอกเบี้ยทบต้นนะครับคือมันสามารถทบต้นให้เติบโตได้นะฮะ ทำไมเงินจึงหายไป ก็เป็นเพราะว่า มันน่าจะเป็น เกี่ยวกับ สภาวะเศรษฐกิจนะครับว่าวิกฤตนะเงินถึงหายไปประมาณนั้นนะ เงินไหลไปอยู่ที่ไหนอันนี้คืออะไรวะ อยู่ที่การลงทุนนะ <laughs> รู้ง่ายๆ เงินทำหน้าที่อะไร ตอบได้ไหมเล่มนี้ ไม่แน่ใจเว้ย เงินทิ้งร่องรอยใดไว้บ้าง ก็เป็นสิ่งที่ต้องอ่านกันเองในนี่นะครับผมก็ไม่สามารถที่จะ หาคำตอบที่เร็วๆให้คุณได้นะฮะ คุณสมบัติของความร่ำรวยวิธีการทำให้ช้อนเปื้อนดินเอาชนะช้อนทองคำ PER ของธุรกิจคุณอยู่ที่ไหร่หน้า200นะ PER คืออะไรวะ PER หน้า200นะนี่น่าสนใจ PER ก็คือ อัตรากำไร ราคาหุ้นเรียกว่า PER อ๋อ อัตรากำไรราคาหุ้นเรียกว่า PER เป็นผลลัพธ์ของราคาหุ้นต่อหน่วยหารด้วยกำไรต่อหน่วยต่อปีหรือ EPS ราคาหุ้นหารด้วย EPS นะฮะ คำพูดที่ว่าราคาหุ้นเป็นกี่เท่าของกำไรต่อ1หน่วยไม่ถึงต้องใช้เวลากี่ปี ผลรวมของกำไรต่อหน่วยจึงจะมีค่าเท่ากับราคาหุ้นอ๋อค่า PE นั่นเองฮะ PE ของธุรกิจคุณอยู่ที่เท่าไหร่นี่ก็เป็นการเปรียบเทียบว่าแต่ละธุรกิจก็มีค่า PE ที่ต่างกันนะฮะ แม้ว่ารายได้ต่อปีจะสูงแค่ไหนวันหนึ่งก็อาจถึงทางตันจงอย่าใช้รายได้ตอนนี้อย่างประมาท ต้องมุ่งมั่นสร้างรายได้ที่มีค่า PER ที่สูงขึ้นมาให้ได้น่าสนใจไปเนี่ยนะ PER ในการเนี่ยผมPER ไม่ถึงมูลค่าเนาะ มูลค่า ในการสร้างรายได้แล้วกันนะฮะ ถ้า PR ไม่เพิ่มสูงขึ้นต่อให้หาเงินได้มากแค่ไหนชั่วขณะที่พวกเราอยู่ทำงาน รายได้ก็หดหายลงทันทีเนี่ยครับ PR ก็คือว่าศักยภาพในการหาเงิน แม้กระทั่งในยามที่เรา นอนครับประมาณนี้นะคือ ถ้า เราสามารถที่จะสร้างกระแสเงินให้เข้ามาเจือจุนเราได้ ตลอดเวลานะแม้กระทั่งยามที่เราตกต่ำ หรือยามที่เราแบบ ไม่สามารถหาได้เนี่ย ค่า PR จะสูงครับ บางคนเนี่ยมีรายได้สูงนะแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ย ทำให้กระแสเงินสด ไม่ดีพอก็ PR ก็ต่ำนะฮะนี่ฮะ ดีนะดีนะฮะนี่เป็นมุมมองที่โคตรดีเลย ทักษะและการเรียนรู้ ยังมีธุรกิจที่น่าสนใจมากมาย เป็น นักธุรกิจเป็นอาชีพเดียวที่ให้อิสรภาพกับตัวเองได้ครับนักธุรกิจเนี่ยนะ เงินมีลักษณะต่างกัน อุ้ยดีว่ะ ผม เปิดให้ท่านดูคร่าวๆนะก็เล่าให้ท่านฟังคร่าวๆก็เป็นสิ่งที่ เหตุผลที่ไม่สามารถเก็บเงินได้เพราะว่า อะไรเอ่ย มีคำแก้ตัว มากมาย เป็นเพราะเรา ปฏิบัติต่อเขาอย่างสะเพร่านะฮะ ไม่มีการลงทุนเนี่ยทำให้เงินอยู่กับเราได้ไม่นานนะฮะ ดีครับดีครับเรื่องนี้นะ จงคบค้ากับความร่ำรวยใครสนใจก็ลองซื้อมานะครับที่ผมพูดมานั้นมันมีเนื้อหาเพียงแค่โอ้ประมาณสัก 10% เองนะครับ ก็แนะนำนะครับลองไปซื้ออ่านได้นะครับตามร้านหนังสือทั่วไปนะฮะ เท่านี้นะครับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ